ลดลงณตอนนี้นะคะ เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของตัว เราเรียก rejection rate สมมุติว่าเราส่งยื่นให้กับทางแบงค์เนี่ยแบงค์จะ approve นี่ยากมาก อย่าว่าแต่ consumer เลย จริงๆในระดับ investor หรือว่า developer ด้วยกันก็ยาก ดังนั้นมันก็เลยทำให้เกิดธุรกิจ joint venture ไงฮะ ดังนั้นเราจะเห็น joint venture เยอะขึ้นนะคะ กลับมาข้อที่ 3 ก่อน ข้อที่ 3 เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ เมื่อกี้เรื่อง interest rate แล้วเนาะ เรื่อง rejection rate นะคะ อีกเรื่องก็คือเรื่องการที่เรามีหนี้สินในครัวเรือนเยอะมาก household debt เนี่ยค่ะเยอะมากนะคะ ซึ่งจริงก็หมายถึงหนี้ credit card เนี่ยค่ะ คงจะเห็นข่าวกันอยู่แล้วนะคะ ก็เรื่องนี้จะทำให้เกิดการชะลอตัวของการที่อยู่อาศัยในระยะนี้ นะคะ ก็นี่คือภาพรวมแต่จริงๆสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่พี่คิดว่าจะไปด้วยดีเลยนะคะ ซึ่งก็คือตัว sustainability นะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่เราก็เห็นแล้วว่าsustain เนี่ยในตึกออฟฟิศเนี่ย 94% ในตึกที่จะสร้างใหม่ ต้องมีนะคะ certify ถ้าไม่มีสมัยก่อนเนี่ยเราบอก no trend no game นะคะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ no trend no game อย่างเดียว ถ้าไม่มีเรื่อง sustain นี่ก็ no game ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ พอ sustain มาเนี่ย อย่างเนี้ย น้องโอ๊ตเนี่ยคุณชาญวิทย์ก็ต้องเข้ามาช่วยเรื่องของ workplace นะคะ เพราะว่าพอออฟฟิศไหนๆย้ายทั้งทีทำ sustainability ตึกมีอยู่แล้ว อย่าง CBRE เนี่ยเราอยู่ตึกที่มี Fitwel อยู่ตึกที่มี LEED อยู่แล้ว แต่เราก็ยังทำพื้นที่ของเราให้เป็น WELL Certification นะคะ LEED Certified โทษที
ทำให้เราได้ LEED Gold
LEED Platinum กับ WELL นะคะ WELL ใช่อ่ะสับสนอ่ะ LEED Gold และ WELL Platinum เพราะว่าพี่กำลังจะบอกว่าให้ทุกคนดูที่ประตูนี้นะคะ เราเพิ่งติดตัว LEED Gold ตัวนี้นะคะ ก็ ดังนั้นเทรนด์ตอนนี้หลักๆพี่ว่าตัวsustainability อะค่ะ มาแรงแล้วก็co ไปด้วยกันกับตัว workplace เลยค่ะ